ก็จุงกาแมวบางโพน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันกับชิดเพลินนะครับ หรือว่าประแดงเพลินช่อง PO เซราะกราว Channel นะครับ วันนี้ก็ พาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูนะครับ วันนี้ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ จริงๆก็หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะหยุดอยู่บ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องบางคนก็ หยุดนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ ประแดงเพลินนะครับ ก็ไม่ไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็ ตอนนี้ก็กำลังขับรถ นะครับ ก็ไปส่ง คุณภรรยาทำงานนะครับ เพราะว่า วันนี้คุณภรรยาไม่หยุดนะครับประแดงเพลินก็ไม่ได้หยุดนะครับ ก็ต้องมาส่ง ในเช้าๆนะครับ จริงๆบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศน่านอนอยู่บ้านมากนะครับ เพราะว่า <laughs> มีฝนตกพรำๆแต่เช้าเลยนะ อ่าถ้าหากว่า ท่านใดไม่ติดธุระที่ต้องออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับอ่า แล้วก็ไม่อยากจะมาเผชิญกับเรื่องของ อ่าโควิด หรือว่าเสี่ยงกับโควิดอะไรพวกนี้ก็นอนอยู่บ้านนะครับ บรรยากาศ สบายๆนะครับฝนตกนะครับฝนตก แล้วก็อากาศดี นะ แต่ก็ ถ้าหาออกมาข้างนอกอากาศก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ฝนตกพรำๆนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบรรยากาศใช้ได้นะ อืม ก็จริงๆวันนี้นะครับ ก็ รอดูกันนะครับว่า จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ถามว่า เอฟ ซี บางท่านหรือว่า แฟนคลับบางคนนะครับ ก็ถามก็สงสัยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ประแดงเพลินเนี่ยเป็นคนที่ไหนนะครับ อ่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับนะก็ ก็ขอตอบข้อสงสัยตรงนี้เลยนะครับ ก็ว่าประแดงเพลินเนี่ยก็เป็นคน นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะอ่าจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ มาทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ หลายปีแล้วนะครับทำงานอยู่หลายปีแล้วก็มี ก็พอ มีรายได้นะครับก็ซื้อบ้านอยู่ที่สมุทรปราการนะครับพระประแดง นะครับ ก็ พื้นเพจริงๆก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับพูดภาษาเขมรได้นะครับนะ อ่าคำว่าจุงกะนะครับจุงกะเนี่ยก็คือจริงๆแล้วคำว่าจุงกะก็คือสวัสดีเนาะสวัสดีจุงกะสวัสดีนะครับนะบางคนบางท่านก็บอกว่าเอ้ยอะไรจุงกะจุงกะคืออะไรครับจุงกะก็คือสวัสดีนะครับสวัสดี อ่าพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยนะครับนะคำว่าจุงกะนะครับ แล้วคำว่าออกุลนะครับออกุลก็คือขอบคุณนะครับนะ แล้วก็มีอีกหลายๆคำนะครับถามว่าถ้าหากว่าแฟนคลับท่านใดอยากจะให้ประแดงเพลินคุยเรื่องของภาษาเขมรอยากรู้เรื่อง คำไหนนะครับว่าเออเขาพูดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถามถามได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่า อ่าประแดงเพลินก็จะตอบ ให้ แฟนคลับทุกคนทุกท่านได้รู้ฟังนะครับนะ อันนี้เราก็ขับรถนะครับลงจากสะพาน สะพานภูมิพลลงมาแล้วนะครับเข้าสู่ไอ เส้นทางนราธิวาสนะครับนราธิวาสตัดใหม่เข้าสู่สีลมนะครับ วันนี้ก็โล่งๆนะครับรถว่างๆนะครับนะก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็หลายๆคนหลายๆท่านก็คงจะนอนอยู่บ้านนะครับ ก็ โชคดีของคนที่มีโอกาสได้นอนอยู่บ้านได้พักผ่อนอยู่บ้านนะครับก็สบายนะครับนะ อ่ะทีนี้ก็มา คุยต่อนะครับว่า เรื่องของภาษาถิ่นหรือว่าภาษาบ้านเราเนาะอ่าคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ภาษาอีสานนะอ่านะครับภาษาอีสาน แต่ถ้าหากว่าเป็นคนอีสานนะครับอีสานที่เป็นอีสานอีสานใต้นะครับนะ อ่าก็ จะพูด ภาษาเขมรนะครับนะภาษาเขมรเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีภาษาส่วยนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษาอีสานหรือว่าภาษาภาษาลาวนะ ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคนในแถบ <coughs> อีสานใต้นะครับคนบุรีรัมย์ศรีสะเกษ สุรินทร์อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้ภาษา ภาษาเขมรในการสื่อสารนะครับนะ แต่อย่างประแดงเพลินเนี่ยบางทีคือประแดงเพลินไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาเขมรคุยนะครับเพราะว่า เวลาอยู่บ้านบางทีก็ใช้ภาษา เรียกว่าภาษาไทยนะครับนะก็ เพราะว่าภรรยาก็เป็นคน เป็นคนจังหวัดราชบุรีนะครับก็ฟังเขมรไม่รู้เรื่องนะครับก็อยากจะสอนอยากจะให้พูดให้ได้ แต่ก็ไม่ไม่ไม่เอานะครับไม่พูดก็ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคุย หรือว่าเวลาสื่อสารอะไรกันก็ต้องใช้ภาษา ภาษากลางหรือว่าภาษาภาษาไทยในการคุยนะครับ ก็ พอไม่ได้คุยเราพอเราไม่ได้คุยภาษาอีสานนานเออภาษาเขมรนานๆเนี่ยนะครับมันก็ ทำให้ลืมได้นะครับ นะ พอ <laughs> พอลืมนะครับบางคำก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า เวลาเขาพูดภาษาเขมรเนี่ยคือคำอะไรนะครับอันนี้ บอกตรงๆนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องบางท่านที่มองว่าเอ้ย คนเขมรจะมาลืมภาษาเขมรได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะครับ ผมไม่ได้กระแดะนะครับ <laughs> ประแดงเพลินไม่ได้กระแดะนะครับแต่ว่าบางคำมันคิดไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้พูดนานนะครับ อ่า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท่าน ผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ อ่า แต่ถ้าหากว่าคำไหนที่พูดได้คิดได้ผมก็จะ อ่าพยายามที่จะคุยพยายามที่จะพูดเนาะเพราะว่า เรียกว่าอะไรเผื่อบางทีพ่อแม่พี่น้องบางบางคนอาจจะ อยากจะรู้นะครับภาษาเขมรนะครับอ่าเพื่อใช้ในการสื่อสารเวลาที่เรา เดินทางไปเที่ยวแถว จังหวัดทางภาคอีสานใต้นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอะไรพวกนี้ ก็ สามารถที่จะ สอบถามหรือว่าจะ ขอคำแนะนำจาก ประแดงเพลินได้นะครับนะ เพราะถ้าคำไหนที่ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวก็จะไปถาม <laughs> คน ทางโน้นนะครับนะทางญาติพี่น้องทางโน้นนะครับว่าคำนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาพูดว่ายังไงนะครับนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พามาดูวิวมาดูบรรยากาศฝนตกนะครับที่กรุงเทพนะครับว่า เช้าวันนี้เช้าวันอาทิตย์เนี่ยตื่นมาแล้วฝนตกอากาศดีนะครับ เอ่อ พา พาพี่น้องทุกคนมาดูนะครับแล้วก็ เราก็มาลุ้นกันด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าฝนตกหนักอย่างนี้หรือว่าฝนตกติดกันหลายๆวันเนี่ยนะครับ กรุงเทพจะรับมือได้หรือเปล่านะครับว่าจะมี น้ำท่วมอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าการบริหารจัดการในส่วนของกรุงเทพ วางแผนดีนะครับรับมือน้ำไม่ท่วมกรุงเทพก็ถือว่า ก็ถือว่าโชคดีของคนกรุงเทพนะครับอันนี้ก็ มา อัปเดตข่าวสารแล้วก็พาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับนะ อันนี้ก็ เข้าสู่เส้น สาทรนะครับจะเข้าสีลมแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงที่ทำงานนะครับแล้วนะครับ อืมอันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็ ถึงสีลมแล้วนะครับเข้าสีลมสี่แยกสีลมนะครับที่ว่า จะเดิน ผ่านจุดเรียกว่าอะไร ใจกลางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าศูนย์กลางเศรษฐกิจของกรุงเทพนะครับสีลม นะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆก็สวยนะครับท่ามกลางนะครับตึกรามนะครับ ตึกสูงๆอาคารสูงๆนะครับนะก็ ถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ไม่มีเรื่องของโควิดนะครับก็ รถก็จะเยอะคนก็จะเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็น ศูนย์กลางนะครับของเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ เช่น แยกจุลวงศ์นะครับนะ อืมก็บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าเป็นเช้าวันอาทิตย์นะ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับในกรุงเทพนะครับ ปกติแล้วก็จะมีรถวิ่งนะครับตลอดนะครับแล้วก็มีผู้คน เยอะแยะมากมายนะครับมาจับจ่ายซื้อของหรือว่า ทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาทำงานเรื่องของ เอ่อการดำเนินธุรกิจอะไรต่างๆนะครับนะแต่พอมีเรื่องของโควิดแบบนี้มันก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบๆเหงาๆนะครับก็ นะก็ พามาดูนะครับอ่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรนะครับมันก็ ย่อมที่จะเกิดความผันแปรนะครับนะ อันนี้ก็เกือบจะถึงนะครับ ถึงเจริญกรุงแล้วนะครับ ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ อันนี้นะครับถ้าหากว่าซ้ายมือเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นทางด่วนนะครับนะขึ้นทางด่วนไปแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็ไปโน่นเลยนะครับ ทางด่วนออกไปบางปะอินได้เลยนะครับนะออกไปบางปะอินออกไป อยุธยาไปรังสิตนะครับหรือว่าเดินทางกลับอีสานได้นะครับนะคือขึ้นทางด่วนตรงนี้เลยนะครับนะ อ่านะครับทางด่วนตรงนี้นะครับนะ แค่ว่าทางด่วนสีลมนะครับขึ้นตรงนี้แล้วยาวเลยนะครับยิงยาวไปเลย อ่าผ่านแจ้งวัฒนะแล้วก็เข้า อ่าบางปะอินนะครับนะอันนี้ ก็ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ อาจจะขอ จบคลิปอ่าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ อ่าเพราะว่า เผื่อบางทีอ่า นะครับ ก็ ถ้าหากว่าพี่ๆน้องๆนะครับแมวบางโอนนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับ ให้กับพระแดงเพลินหรือว่า อาทิตย์เพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel นะครับนะ